แม่แตงโมเผยความรู้สึกจากใจปมโยคีปอโรเบิร์ตบวชพราหมณ์จากกรณีนายตานุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอและนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ต2ใน5คนที่อยู่บนเรือลำเดียวกับแตงโมได้บวชพราหมณ์ณธรรมสถานวิโมกศิวาลัยที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมของสาขาวัดท่าไม้เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโมเรื่องนี้นางพนิดาศิระยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมได้เปิดใจถึงโยคีปอโยคีโรเบิร์ตบวชพราหมณ์ว่ามองในความเป็นคนคุณโกรธเพื่อนคุณโกรธทั้งชาติเหรออุบัติเหตุหรือฆาตกรรมยังชี้ชัดไม่ได้จะโกรธเขาทำไมเขามากราบเท้าแม่เป็นเจตนาดีขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ